สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกผมทิแท็กทีม
ทิก
วันนี้นะคะเรา
พิธีกรครับ
วันนี้นะคะเราจะมาเล่นทายเพลงกันนะคะกติกามีอยู่ว่า
มึงไปอะไร
อะไรอ่ะมึงขำอ่ะ
มึงดูอันนี้ ไม่กูคุยกับไอ้คม
อ๋อ
ต่อเลยครับ
กติกามีอยู่ว่าหากใครเดาถูกนะคะก็จะได้คะแนนไป แล้วก็ใครที่เดาผิดก็จะโดนตบเหน่งเป็นการทำโทษนะคะเรามาเริ่มกันที่ เพลงแรกกันเลยค่ะ พร้อมนะคะ
พอไหมครับ
ครับ
นอนอิ่มยัง
ยัง
งั้นเล่นก่อนเดี๋ยวค่อยกลับไปนอน
โอเค
อ่ะ
เอาเลยครับ
กดเลยนะคะ
หุย
รู้
ยกมือได้เลยปะ
ถ้าถ้าอยากยกก็เอาคิวไปก่อนเลย
ยกเลยได้ปะ
มั่นใจปะล่ะ
มั่นใจ
งั้นกูยก
เอ้า
เอ้า
เอาไอ้เหี้ย
พวกมึงไม่ยกอ่ะ
แค่ยกเฉย
เอา
ใครยกก่อนล่ะ
เลยงั้นเมื่อกี้เมื่อกี้ใครยกก่อนนะคะเมื่อกี้
เมื่อกี้กูยก
แล้วมึงบอกว่ามั่นใจมึงก็ยกไอ้เวรนะ
เอากูตอบ
อ๋อถ้าคือมั่นใจแล้วคือยกเลยใช่ไหม
เออยกเลย
มั่นใจก็ลงได้เลย
แย่แล้วค่ะมีคนตีกัน โอเคเมื่อกี้ใครยกก่อนคะ
ผมครับ
อ่ะคุณแฮกเดาเป็นว่าเพลงอะไรคะ
เพลงนี้ไม่เดาครับ ผมมั่นใจมากเพลงนี้คือข้างกายของทีแมนดาว X กับทีเล็กทีเล็กไม่รู้ว่าชื่อวงที่เขา X ด้วยคือทีเล็กหรือว่าเตเล็กเฮียไม่รู้ครับ
เอาชื่อคนร้องเหรอ
แต่ว่า
ทีใหญ่หรือเปล่า
เฮ้ยเฮียตลกอะแต่นี่คือข้าง ข้างกัน
ข้างกู
ไม่
เอาอ่ะ คุณมั่นใจกับคำตอบ
ใช่เหรอวะ
เออ
ข้างกันเพื่อน
แน่นะ
ไม่เคยฟังอ่ะ
มั่นใจกับคำตอบใช่ไหมคะ
มั่นใจครับ
มั่นใจมากแค่ไหน
เพลงอะไรวะนะ
ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์วงนี้วงโปรดผม
ที่มันดาวไงน้อง
ไม่เคยฟังเพลงมันดาว
ผิดโดนตบหนึ่งแตกนะ
โอ้จบ
ได้ ผมพร้อมผมเปิดรอด้วยแหละ
โอเค โอเคค่ะงั้นเรามาดูเฉลยกันดีกว่าแล้วในมีคนตอบมาแล้ว
อ่ะกูถูก
อ่าถูกเฉยเลย นะคะแฮกได้ไปแล้วหนึ่งคะแนนนะคะโหเพลงแรกตึงเกินค่ะ
เพลงอะไรวะเนี่ย
โอ้ไอ้เหี้ย
โบราณโบราณแท้
โอ้เหรอ
อุ้ยเพลงนี้ของโอ้โหโบราณโบราณ
มีแบบพวกของสุรพลของ
โอ้อันนั้นโบราณกว่าเยอะเลย
ตอนนี้เราเริ่มมาเพลงที่สองกันแล้วนะคะ เฮ้ย
ติ๊ก
วาดไว้ค่ะของโบกี้ไลออน
เฮ้ย
มั่นใจนะคะ
มั่นใจครับ
กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
เต็มร้อย
อ่ะงั้นดูเฉลยกันดีกว่าค่ะ
ก็ถูกแหละไอ้เหี้ยถูกตั้งแต่เห็น เอ็ม วี แล้วไอ้เหี้ย
ไม่เคยฟังอ่ะ
อ๋อเป็นไงอ่ะเอ้ยเราเราหนึ่งคะแนนเท่ากันแล้วเพื่อน
ตอนนี้นุ่นได้ไปอีกแล้วนะคะหนึ่งคะแนน
น้ำตาจะไหลเหรอ
แซงมาติดติด
กูจะไม่อ่อนให้แล้วล่ะ
ไฟแรงจริงคนนี้
ไม่ไม่มีสุรพลไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยยังสุรพล
ตัวละครไหนเพลงอะไร
เพลงมองเงี้ย
เพลงอะไร
เข้าสู่เพลงที่สามกันแล้วนะคะ
มองเธอเช้าจะสวยขึ้นเกินมองอะไรเงี้ย
ผมตอบเลยได้ไหมอ่ะ
พร้อมไหมคะ
อุ้ย
เฮ้ยคุณ จะเก่งเกินไปนะคุณจะไม่ดู เอ็ม วี หน่อยนะคะ
มีแบบมนแคนไหม
งั้นผมดูก่อน
อ่ะขอขอดูก่อนยกมือให้แล้วนะถ้าสมมติว่าเกิดได้แล้วไปค่ะ อ่ะตอบ
ไอ้ยังกูจำชื่อเพลงไม่ได้เลยกูรู้ว่ามันคืออะไร
เดี๋ยวตอบเลยให้ให้คุณแค่นี้พอไหนก็มีคนจะจะตอบละ
ผมตอบครับผมตอบ
อ่ะ
มันคือถ้าเราได้เจอกันอีกของทีลี่เบิร์ด
ครับ
เฮ้ยมั่นใจ
อุ้ยแน่ๆแต่แต่ตอนแรกกูไปสับสนกับเพลงไอ้นี่ จากกันด้วยดี
อืม
เจอกับเขาคงไป
งั้นเราไปฟังกันดีกว่าค่ะว่าจะใช่หรือเปล่าตอบกันถูกหรือเปล่า
ได้ดี
ชัวร์
โอเคถูกเข้าใจ
ข้อต่อไปเราให้คมตอบบ้างไหม
เออเนาะเราอ่อนๆให้คมมั่งคมไม่มีคะแนนเลยอ่ะ
เฮ้ย ชิบหายแล้ว ให้คนไม่เคยฟัง
น่า
เป็นไง
และถูกด้วยตอนนี้แท็กได้ไปแล้วนะคะอีกหนึ่งคะแนนเต็มๆ
ไม่ถามแล้ว ไม่ยิ้มอ่ะ สอกให้ด้วย
อันนี้เราเข้าเพลงที่สี่หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะคะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะ
อุ้ย
โอเคงั้นมีคนเดาได้อะยกสายยาว
อะไร อะไร ภาพจำ
โอ้ยโหของวงอะไรนะของวงอะไรต้องมีชื่อวงด้วยนะ
ชื่อวงเนี่ยเหรอ
เอาภาพจำของใครก็ได้ดิ
ทีทีลี่เบิร์ด
ตายละ
ไอ้เหี้ย
ตายละ
ไม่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 
เอาเอาไม่ไม่ไม่เอาวงก็ได้เอา
เออไม่เอาวงดิ
เอาชื่อเพลงนั่นแหละมันตอบชื่อเพลงมันก็ถูกอยู่แหละ
ป้าพาให้ฉัน แม่โทรมา แม่กูโทรมา
อ้าวมีคนโดนมีคนแม่โทรตามแล้วตอนนี้
เสียงอะไรนะ
หึ
เสียงอะไรนั่นนะ
ภาพจำจริง
อืม เออพี่ป๊อป
คือพี่เบิร์ดนะภาพจำ
มันมันไอ้นี่อัดอยู่
มันยังอัดอยู่ใช่ไหม จะเอาคะแนนบ้างไหมเนี่ยเราอะ
เอาดิใจเย็นๆดิแป๊บนึง
อุ้ยเรา
ไม่อาจจะท้ายพายุไง
เราแบ่งคมมั่ง
ไม่ก็ได้อยู่แล้ว
อาจจะท้ายพายุ
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ย
แซงไงกำลังจะแซงแฮกมาติดๆเลย
หุยเพลงนี้เพลงอะไร
โอ้โหเพลง
ไม่
วะ
นี้ดู เอ็ม วี ก็รู้แล้ว
แต่แต่แต่เนี่ยคือคิดอะอะไรวะที่ ของพรเชษฐ์นะ
ใช่
เฮ้ยยังไม่ทันได้กดยกมือหรอก
เอาเอากดเล่นไปเลยกูนึกชื่อเพลงก่อน
ดีๆนะสับสนชื่อเพลงนะมันคล้ายๆกันอยู่นะ โอ้โห
เพลงนี้อะไรวะ
กูตอบ
คุณคุณไหนคะ
กูตอบ
ผมครับ
อ๋ออ๋อ
พี่ชอบหนูที่สุดเลย
ค่ะ อ๋อ
ไอ้เหี้ยกูเดา
พี่ชอบหนูที่สุดเลยแต่จะมาบอกพี่
พี่ชอบหนูที่สุดเลยนะ
ไม่อ่ะ
อ้าว
กูชอบกูชอบแล้วกูชอบคะแนนตอนเนี้ย
พี่ชอบหนูที่สุดเลย
กูเขียดไว้เฮีย
ไม่ให้
กูเขียดวะ
เขา
นู
ไม่แบ่งใคร
เฮ้ยเอาคะแนนบ้างเปล่าเราอะเอาคะแนนบ้างเปล่า
เอ้ย ขายพายุไงเดี๋ยวมันกำลังมา
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
ใจเย็นๆดิ
พายุไหน
ไม่รู้เหมือนกันรอก่อน
มาดูว่าตามมาได้หรือเปล่า มาเพลงต่อไปกันดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวขอทราบก่อนว่าตอนนี้คะแนนยังไงบ้างครับ
ฮะ เมื่อกี้พูดไปแล้วค่ะ
ไม่ว่าพี่คุยคนเดียวขออีกทีหนึ่ง
ค่ะ อ่าแฮกได้ไปแล้วนะคะตอนนี้สามคะแนนค่ะมาแรงแซงทางโค้งมาก
สามนะครับ สามนะครับ สามนะครับ
เหมือนไม่มีเบรก ส่วนนุ่นนะคะตามมาติดๆค่ะสองคะแนน ส่วนคนสุดท้ายนะคะ พงค่ะยังไม่มีคะแนนเลยเนาะเราจะมาดูว่าจะได้คะแนนหรือเปล่าในจุด
ท้อว่ะ
ตอบย้ำมาตอบย้
นี้ เรามาเพลงต่อไปกันเลยค่ะ เอ็ม วี น่ารักมากเลยอะเพลง
ข้ามไปเลยได้ไหมอยากตอบแล้วอ่ะ
ำอ๋อ
เย้เก่งไงเฮีย
โอเคโอเค
ความมั่นใจ
เก่งเฉย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตอบครับ
เอ้ย
ว่าไงครับ
เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อน
อุ้ย
รู้สึกดีจนที่
เขากินมาม่ากันด้วยนะ เอ็ม วี เนี่ย
อุ้ยแสดงว่ารู้จริงคนจริงเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าถูกหรือเปล่า
เฮ้ยตอบมั่งดิเราอะตอบมั่ง
มาม่ายี่ห้ออะไรคะรู้เปล่า
นิชชินครับ
อุ้ยสังเกตด้วยรายละเอียด แม่นะสปอนเซอร์ไม่มี
แสดง
อ่ะไปกันเก่ง
ทิลลี่เบิร์ด
นิชชินไหน
กูไม่เล่นด้วย ไม่เอาแล้วเพื่อนอ่ะ
ตอนนี้แฮกก็ได้ไปแล้วนะคะ
อย่าเพิ่งพาสิเฮียอย่าเพิ่งพา
มันมีกี่เพลงวะ
มาแรง
ไม่รู้
สิบหรือสิบห้าไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ่า เฮ้ยฟังเกมนี้ก็ได้เลยเหรอ
อ้าวเพลงอ้าว
อ้าวไหน
อ้าวเฮ้ย
อ้าวใคร
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะเพลงนี้ผมเคยร้องลง
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ
story ครับ
เฮ้ย
เป็นนักร้องเสียงแล้วนะ
เฉลยไปเลยครับจริงๆก็รู้อยู่แก่ใจแล้วว่ามันต้องอ้าวแน่
บีบน้ำตา
ฟังไปก่อนเลยนะขี้เกียจ skip ไปเนาะ
กูก็เคยร้องลง story นะเว้ย
ๆฉันขอโทษเรื่องวันนั้นที่เคยทำ
ไม่ตอบอ่ะเมื่อกี้ทำไมไม่ยกมือตอบ
เออทำไมไม่ตอบรู้แล้วไม่ตอบ
หัดยกมั่งมืออะยกขึ้นมามั่ง
ไม่ประเด็นคือใครจะไปตอบได้เฮียเพลงยังไม่ถึงวิเลยแม่งยกมือแล้ว
จริง
หมดแล้วเพลงนี้หมดแล้ว
กดอันต่อไป อ้าว
อะตอม
ชิวๆอะครับ
อ้าว อ้าวถูกเฉยเลย ลูกมาเป็น
ร้องหน่อย
มองเธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง โอ้ คะแนนหายไปไหนวะ
เดี๋ยวข้อต่อไปกูให้มึงตอบคนเดียวเลยกูกูจะให้มึงแข่งกับมัน
ได้ได้ได้ ได้ได้
Energy Energy
ชัดแล้วนะ
ลืมไปแล้วว่าลืมยังไง
โอ้ยชื่อเพลงขึ้นมาขนาดนั้นชื่อเพลงขึ้นมาขนาดนั้นจริง ชื่อเพลงขึ้นมาขนาดนั้น
อย่าทวงครับเพื่อนผมตอบได้นะ
เฮ้ย
โอเคโอเค
ให้สักคะแนนเถอะวะ
เออเออเอายอมยอม
โอ้ย
เฉลยเลย
ครั้งแรกของ
ขนาดนี้ถ้าไม่ถูกก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว
ครั้งแรกของคมที่จะได้คะแนน
ใครร้องใครร้อง
สุรพล
มันก็ยังไม่ออกจากสุรพล
ใช่
อ๋อจำได้ละมนแคนมนแคนแก่นคูณ
เออ
ไม่ใช่มนต์แคนแก่นคอยเหรอ
เอ้ยเฮ้ย แฮ่
แข่งหานเปล่า จบแล้ว
ได้
อด
คะแนนกัน
ไหนร้องเพลงนี้ให้ฟังหน่อย
ยังไม่ได้
สักทีเออ
พอละ ถือว่าปล่อยเบอร์ไปเลย
เนี่ย นี่
มองดูแววตาเธอที่ร่องลอยมากี่คราวที่เธอเธอก็มีรอยน้ำตา
เฮีย
ใจที่เธอต้องเจ็บเพราะรักเขาเรื่อยมามันคงอ่อนล้าจนเธอแทบจะล้มลง
เพลงนี้จะยากไม่มีใครตอบได้เลย
เพลงอะไรวะ
เมื่อกี้เห็นยกพร้อมกันอ่ะ
ไอ้คม
เพลงอะไรวะเฮีย
ขอขอแบบว่าขอแบบยกอีกรอบได้ว่าเมื่อกี้มันยกพร้อมกันมากเลยนะ
ไปยิงฉุบ ไม่ไม่ โอเค
หรือว่าจะยอมยกคะแนนนี้ให้คมไปเป็น
ไอ้คมไม่คม
ไม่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 เราต้องแข่งขันกันจับหูครับ สาม
กูไม่แน่ใจเลยเฮีย
สอง
ฟังกัน
หนึ่ง ไอคมได้ตอบก่อน
อ่าให้ต่อ
ตอบเลยค่ะ
ถ้าเปลี่ยนให้ฉันเป็นเขา
อันนี้ร้องมาเนี่ย
ไม่ เพลง ใช่ปะวะ
เปลี่ยนให้ฉันเป็นเขาจะเป็นคำตอบที่ถูกหรือเปล่าไปดูกันดีกว่าค่ะ
ลองกดไปก่อน
กูไม่ใช่แน่เลยว่ะไอ้เหี้ย
ถ้าฉันเป็นเขา stop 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 ได้ตอบคนแล้วได้ตอบคนแล้ว
ดูชื่อดูชื่อเพลงกันอีกทีรอบ
ถ้าฉันเป็นเขาเมื่อกี้ตอบว่าอะไรนะ
ถ้าฉันเป็น
ถ้าเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนให้ฉันเป็นเขา
อ๋อคือคือมันมันเพิ่มไปไอ้นี่ไงมันเพิ่มไป
คือไม่ คือมันร้องให้ฟัง
เออมันร้องเพลงให้ฟังไง
ไม่ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ยได้ตอบคนก่อนด้วยมือแรก
โถ
มาฟัง
อ่
มึงรู้ว่าตอนแรกกูว่ากูว่ามันทำแม่งทำแม่งกูเลยไม่แน่ใจเลยยกช้าให้เขายกไป
มันได้เวลาตบคนแล้วล่ะใครก่อน
เอาเลย
อยากอยากใครก่อน
ฮะ
ต้องให้กล้องจับหน่อยครับเอากล้องไหนดี กล้อง
ฟังเสียงชัดๆฟังเสียงชัด
กล้องนี้ เสยหน่อย
เลยหน่อยอ่ะ เฮ้ยมึงกูไม่กล้าตบมันแรงอ่ะกูไม่กล้าตบเพื่อนอ่ะ
ยังไม่ดังอ่ะ
เอาเลยเพื่อนเต็มที่
กูไม่กล้าตบ
มันมันมันคือเกมมันคือเกม
โหนี่
อุ้ยมัน
วืด
อะไรครับเนี่ย
ไม่กล้าตบ ไม่เคยตบเพื่อนจริงเป็นคนดี
ตอแหลมาก
ตอบเสร็จแล้ว
ไปค่ะไป
เพลงต่อไปครับ
มันมีเสียงจากหลังกล้องมา
ไปเพลงต่อไปกันเลยค่ะ
ฉันเป็นเขา
ไม่
ที่ยัง
กูไม่เปลี่ยนแล้ว
ไม่แต่มึงได้ตอบแล้วนะ
กูไม่ยืนด้วย
ได้ข้อแรกมาข้อสองเหลืองไอ้สัตว์ร้องเลยไม่ตอบชื่อเพลง
เรื่องของมึงเหอะ เอาเลย ไม่รักแล้วไปซะ ไม่รักแล้วไปเถอะ
ใครทำพี่จีกู
อืม
อ่านุ่นอ้าปากคะจะตอบไม่ได้อะไรนี้
ผมตอบครับ
เฮ้ย มาค่ะ
หน่อย
ผมไม่ตอบแล้วได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ค่ะโยนต้องตอบแล้วจังหวะนี้
มีเธอฉันมีความสุขไอ้เหี้ยไม่ใช่แน่ๆเลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละเพลงคนละเพลง
ไม่ใช่
แค่แค่แค่นี้ก็รู้แล้วเพื่อนเฉลยแล้วไม่ใช่
คนละเพลง คนละเพลง
อ่ะงั้นเฉลยเลย
เปิดเปิดไม่เปิดเพลงต่อได้ปะเปิดเพลงต่อ
ใช่หรือไม่ใช่ ได้
อ้าวยังไม่ตบแต่จะเอาคะแนนใช่ไหมแต่ไงกูก็โดนโดนตบไปแล้ว
ร่วมกัน ครั้งหนึ่ง
คนอื่นยังมีสิทธิ์ทายอยู่นะคะ
แต่เส้นทางชีวิตที่มีขีดไว้ ใจอยากรู้นะเธอยังไม่
มีแฟรงทีมตอบ
Nobody know ตอบดิเมื่อกี้มึงยังแย่งกูตอบอ่ะ
ไกล
หยุดหยุดดิ
หยุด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  stop เฮ้ย
ยังไอ้เหี้ย
เคร่งเครียดกันมากนะครับ
กูอยากตอบอ่ะแต่กู
มันเป็นชื่อภาษาอังกฤษอะ
หรอ
เพลงเนี้ย
ใช่เหรอ
มันมีเวอร์ชันภาษาอังกฤษเฉยๆหรือเปล่า
ไม่มันเป็นชื่อเพลงอะ
กูว่าภาษาไทยนะ
มึงแน่ใจ
มึงตอบไม่ได้แล้วมึงอ่านอังกฤษไม่ออกอ่ะ
แน่ใจ มึงมาว่าเพื่อนอ่านอังกฤษไม่ออก
ถ้ากูตอบผิดอ่ะ
ก็โดนตบเป็นเพื่อนกู
แล้วถ้าตอบผิดสามคนอ่ะ
ก็ตบวนเลย
ตอบแล้วกัน
เพลงอะไร อืม
นานมาแล้ว
แม่งไกลกว่ากูอีกเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเฉลยนะอย่าเพิ่งเฉลยนะ ตอบไหม
ตอบดิให้มันผิดผิดสามคนไปเลย
ผิดสามคนก็ตบวนเฉยๆไม่มีอะไร
เดี๋ยว
นี่จะใช้ความมั่นใจพูดอีกนิดนึงตัวเองจะทำได้หรือเปล่า
จะทำได้ไหม
Nobody know ความเจ็บเป็นเช่นไร
ทำได้หรือเปล่า
ลืมอ่ะไม่
ตอบเลยไม่มั่นใจตอบเลย
อ่ะมันบอก nobody know อ่ะ
Nobody know
Nobody know
ตอบตอบแต่ละคน
เฉลย
อ่ะดูเฉลย
ไปดูเฉลยดีกว่าค่ะ
ถ้าเธอ
ถ้าเธอ stop เลยตบกันก่อน
กูเกือบถูกแล้วเนี่ย
มึงตอบว่าอะไร
มึงตอบพี่อะไร
กูไม่รู้จักไม่ได้
กูก็ลืมของมึงเหมือนกัน
กูออกกูตอบว่านานมาแล้ว อีกนิดเดียวเองนิดเดียวเลย
ตบวนเลยค่ะตบวนเลย ผิดสามคนอย่างนี้ตบวนเลย
ตบวนรอเน็ตหมุน อ่ะเริ่มจากกูก่อนนะ เอากล้องไหนจับครับ อ่ะ เดี๋ยวเอาไม้ไหม
อ๋อไม่อะไม่อะ อ่ะอ่ะอ่ะตบตบ
ให้กูตบตัวเอง
ไม่คนตบ
อ๋อให้ตบใหม่ โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ยคู่แข่ง
มา
นี่
อ๋อไอสัตว์ยังไม่ได้ตบนี่หว่า
เอาไปไม่ไม่ไม่ อยู่หายแล้วไงกู อ่ะ
อุ้ย เอากล้องนี้ดีกว่า ผมนี่เหม็นกลิ่นสีเหมือนกันนะเนี่ย กล้องกล้องกล้อง
กูเพิ่งย้อมผมมา
ไม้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 ต้องจ่อ ฟังเสียงดีๆนะครับ
โอ้ยตูตื่นเลยเอาจริงๆป่ะ
ทีหลังไม่ต้องแดกกาแฟ มาให้กูโต
อ่ะอ่ะพี่อ่ะ โอ้ยอันนี้มันเน้นด้วยมันเน้นด้วย
ไปไปต่อไปดีกว่าหายเจ็บแล้วใช่ไหมไปต่อ
อืม เออ ไปต่อปะไปกันต่อ
ไปกันต่อ
ไป
ทีนี้
กูตอบได้แล้วเลยถ้า
มัน
กูก็ตอบ
เธอ
ต่อไปแล้วไง
ได้ มีใน เอ็ม วี ด้วยเหรอคนเนี้ย
Nobody knows ไอที่มันเป็นมะเร็งอะ
อันเนี้ยกูรู้แต่ไอ้ผู้หญิงเมื่อกี้
เมื่อกี้รถมันถอยหลังมาวะ
ผมตอบครับ
อืมไวจังอ่ะ เพลงอะไรคะ
วาสนาผู้ใดหนอ
กูยังนั่งมึนอยู่
ว่าโดนแม่โทรมาทีเดียวมึนเลย ไปเฉลยกันดีกว่าค่ะ
ไม่ใช่เพลงวิ่งว่าวเหรอวะ
ไอ้สัตว์
<laughs>
ใครนั่นแน่เลย
เคยเห็นสายตา
กูอยากให้มีอี พี สองว่ะ
วีสอง
มองภาพล่างทาง
เออ
วาสนาผู้ใด
วาสนาผู้ใด น่ารักเนาะ
ไม่ถึงกู
ไม่หมายถึงกู
ไม่ใช่ ไม่
แหมยังจีบกูในแชทอยู่เลย
เอ้ย ไอตา ว
ครับครับครับ
โอ้
ฝนตกไหม
ไม่ตก
ของ
ไม่ค่ะตอน
ไม่ตกไอ้เหี้ยหน้าร้อนร้อนขนาดนี้
ไม่ตกดูดิแดดโอ้โห
มันชื่อเพลง
มึงจะมาฝนตกไหมเหี้ยมึงดู
มันชื่อเพลงไงว่าฝนตกไหม
อ๋
อ๋อชื่อเพลง
ของทีแมนดาว
อ
ที่เป็นดาวอีกแล้ว
ใช่ครับ
ไปเฉลยค่ะน่า
ของพี่กิตเราเองแหละ
เขาฮิตบ่อยช่วงนี้เขาฮิตหลายเพลง
จะถูกแหละคนนี้
คืนนี้คงเหงากว่าคืนไหนไหน
ไม่มีเพลงของ Anatomy เลยเหรอ
ว่าฉันก็ใช้ชีวิต
ร้องหน่อย
ไป
ไป
ผ่านผ่านไป เท่านั้น
เท่านั้น เนี่ยเป็นไงกูก็ร้องได้
จะจบเพลงแล้วมั้งไอ้เหี้ย
อืม
<laughs> ไม่ถ้าถ้ากูร้องจริงๆแล้วพี่กิตนี่ ต้องยุบวงเลยอ่ะ
เอาดี
อันนี้พี่อะไรพี่กุด
เออ พี่กุด
มี
ไม่ตกร้อนดูดูแดดด้วย
แล้วสบายดีหรือเปล่า
ไม่สบาย
ปวดหัวอยู่ตอนเนี้ย
เป็นไร
โดนมันตบ
ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ
ไอ้เนี่ยหนักสุดแล้วจริง
เอ้า
ผมยกก่อน
เมื่อกี้มองไม่ทันใครยกก่อน
งั้นนับงั้นนับ
นับเอาเลยค่ะ
เพลงอะไร
ให้ให้นับกันเองเลยให้หาสิทธิ์เลย
มึงก็นับสิ
ไอ้คมนับ
หนึ่งสองสาม
โอ้โห
ไอ้แฮกก็ไวไปอยู่ดีอะเมื่อกี้
กูยก ไม่ไอ้เหี้ย
กูสายให้โอกาสไอ้นุ่นนะเฮ้ย
ไม่แต่เมื่อกี้กูกูยกก่อนสามอีกกูให้นุ่นตอบ
หยดน้ำตา ของโฟอีฟ
หยดน้ำตา
ใช่เปล่า
ใช่ครับ
อืม
หยดน้ำตาช้าลงหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวก็จะรู้
เนี่ยไมค์อ่ะ
ไม่ไหนอีกอะ
ไมค์มิ้นท์มั้งไอ้สัตว์
ไม่เคยฟังอ่ะ เอาดีกูจะได้แค่หนึ่งคะแนนจริงดิ
อ่าหยดน้ำตา ถูกด้วย
หยดน้ำตา ช้าลงหน่อยได้ไหม
ไม่เคยฟังอ่ะ
หู
มึงไม่ป๊อปอ่ะ
ดังจะตายเพลงเนี้ย
เนี่ยโจลิน I love she เลย
กูรู้จักแต่โจโจ้อ่ะ
อ่า
อ๋อ
อันนี้แฮนน่านะ
ฮันแน่
มันไปเวนั้นได้ไง
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
ตอนนี้เรามาทวนคะแนนกันก่อนนะคะ อ่าแฮกทั้งหมดตอนนี้ห้าคะแนนค่ะ นุ่นก็ห้าคะแนนเหมือนกันสูสีมากและคมก็ยัง
มึงเจอกู
สูสีเหมือนกันครับแค่นั้นแหละ
หนึ่งคะแนนเหมือนเดิม
หนึ่งคะแนนมึงสูสีใช่ไหม
ใช่สูสีไม่
เอ้ยไม่แน่เขาอาจจะปัดขึ้นมาเพลงกึ่งสุดท้ายก็ได้
เอออาจจะท้ายพายุ
เออ
เฮ้ย
ใครจะรู้ถูกต้องใครจะรู้
นึกว่า
โธ่
งั้นมา
นึกว่าท้ายพาไป
เอ้ย
เฮ้ย
พาไปไหน
ไม่รู้
โบ๊ะมาเลยไปค่ะเพลงต่อไปกันดีกว่าเนอะ อ่ะได้แล้วอะไรนะ
ฮะ
ใครได้
เอาก็เห็นนู่นเขาชอบอ่ะ คนเนี้ย
อุ้ยพี่เดช
ให้พิสูจน์จากการกระทำ
ไอ้เฮีย เอ็ม วี กับ Hitman
มองคำว่ารักเปรียบเป็นแสงตัวแพ้กันแล้วเธอละมองคำว่ารักเป็นกิริยาหรือคำนาม
กูขอตอบได้ไหม กูไม่มั่นใจหรอกแต่กู
ได้ค่ะ
กูรู้สึกว่ามันเป็นเพลงรัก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 
เฮ้ย
อุ้ยรักรักรักจริงนั่น
ใช่ไอ้เหี้ย
เฮ้ย มา
นั่นแหละ
ของดิเจลาด
ดูเฉลยกันดีกว่า
ใช่ปะวะ แอดแดะเอ๊ะ
หรือว่าพี่ยากของเรานะ
ได้
เอ้ย
เจ็ดคำ
เฮ้ยถูกจริง
ไม่เคยฟังหรอกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูที่ฟังกันอยู่ทุก
เออขนาดวัยรุ่นคนชอบชอบยังไม่รู้เลย
กูก็ไม่ฟัง
ไม่กูนึกชื่อเพลงมันไม่ออกเขาไม่ออก
กูเห็นทำนองมันคุ้นๆกับเพลงเนี่ย
รักรัก
ไม่ดีเจลาดเคยฟังแต่ของอะไรนะ
ไม่มีไม่
โอ้ย เอาไอ้แท็กมาอีกนานแล้ว
เจ็บช้ำๆเหรอ
พูดแล้วอยากจะร้องไห้ครับ
ร้องดิ
เช็ดชู่ไหมคะ
ร้องไหม
ก็ร้อง เอ้ยเหมือนจะมีทิชชู่อยู่อะ
เอาเช็ดชู่ไหม
ไม่เอาอ่ะกูไม่ได้ร้องจริง
อุ้ย
เฮ้ยเช็ดพี่
มาทางรวย
ไม่พี่พี่เช็ดผมหน่อยครับ
มาทางรวย
พี่เช็ดผมหน่อยครับ
หมดแล้ว
เพลงนี้คือพูดแล้วอยากจะร้องไห้
ไม่ใช่หรอก
บอกว่ารักแค่เพียงลมปาก
เฮียมองไม่เห็น
โอ้
พูดแล้วอยากจะร้องไห้
ขนาดเพลงเก่าอะเนี่ยยังตอบไม่ได้เลย
เนี่ยตอนแรกกูคิดว่ามึงน่าจะตอบได้แน่เลยตอนที่เห็นแว็บแรกเนี่ย
เออกูไม่เคยดู เอ็ม วี เลยเคยฟังแต่เพลง
ก็เห็นเพิ่งร้องเพลงนี้มานี่ตอนที่ไป
ใช่ใช่ใช่เพิ่งร้องมาด้วย
อะไรน่ะ อย่างเฮียเลย น้ำตา
เออ
มันอยาก ลืมใคร
เธอสักที
จบแล้วเหรอหมดแล้วเหรอ
หมดยัง
หมดแล้วหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วเหรอ
กูทายพายุจริง
จริง
กูท้ายพายุเฮียมึงท้ายพาไปไอ้สัตว์
ตอนนี้ก็ หมดแล้วนะคะเพลงที่เอามาทายกัน
กูเขียนเลย
สรุปคะแนนให้หน่อยครับ
เราก็มารวบยอดคะแนนอีกครั้งหนึ่งกันเลยดีกว่า
เขียนว่ะทุกคน
แฮกตอนนี้ก็นำเป็นหกคะแนนนะคะโอ้โห แล้วตอนนี้นุ่นก็ห้าคะแนนเหมือนเดิมค่ะแล้วก็
ไว้
เอ้ยแฮกมันเจ็ดไม่ใช่เหรอมันตอบไปสองเพลงไม่ใช่เหรอ
อ้าวเหรอเอาลืม list เพลงเมื่อกี้
อ่ะดูดูดูคนนับคะแนนมั่วนะคะทุกคน
คุยคุณนอนกี่ชั่วโมงกัน
โหกูนอนแล้วก็มึงอีก
ไม่ต้องพูดไม่ได้นอน
ไม่ครับไม่ต้องพูดครับทั้งคู่ไม่ต้องพูดหยุดหยุดหยุด
เกมนี้ดูเหมือน
เอาเป็นว่ายังไงผมก็แชมป์แล้ว
ชนะ อะไร ที่สองก็เป็นรุ่น Tic Tac Team นะคะ
เมื่อไหร่จะมีวี สองวะ
และที่สามก็
มี วีสอง เถอะขอร้องว่าอยากแก้ตัว
อ่าใครอยากแก้มืออยากแก้มือ
เอ้ามึงบอกมึงบอกกับกล้องว่า วี สอง จะทำเพลงเกี่ยวกับอะไร จะจะทายเกี่ยวกับเพลงแบบไหนประเภทไหน
ก็ได้หมดอ่ะอันนี้พูดจริงเดี๋ยวไปฟังมาก่อนรอก่อนทุกคนรอก่อนนะ
เดี๋ยว ไม่เจาะจงประเภทที่แบบตัวเองฟังเลยเดี๋ยวจะให้
เดี๋ยว
edit
ไม่
editor ทำมาให้เลย
ปกติไม่เคยฟังเพลง
ให้กูออกจากระบบเลยปะ
ครับ ไม่เคยฟังเพลง
ออกแล้ว
ออกเลย ก็ คลิปนี้ นี่คือสีหน้าของแชมป์ครับ สีหน้าแชมป์ครับ อันนี้
นี่ดูสีหน้าของแชมป์ วีสอง
แชมป์
รอเลย วี สอง นี่สีหน้าแชมป์ วี สอง ไม่เชื่อรอดู
แม่งโคตรขี้โม้
นี้เกมทายเพลงของเราก็จบลงแล้วนะคะ เราคงต้องจบคลิปเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะพวกเรา Tic Tac Team นะคะ
ไป let's go ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนแค่นี้แหละไปเจอกัน
เดี๋ยว
วี สอง กูแค้น
ยังไม่จบ
กากรอดูอ่ะ
ถ้าไม่ได้ชื่อเพลงขึ้นมาหน้าจอตอบไม่ได้แล้วที่กูดูโซ่ได้เมื่อกี้
ดูจากปากผมเลยนะครับ
กากอะไรเพื่อน
โอ้ย แล้วคือกูยังไม่ได้นอน
คืนนี้